สวัสดีครับวันนี้พามารีวิวโกเบโก้นะครับ SK140 นะครับวันนี้นะครับมาใหม่นะครับ1คันนะครับ จากศูนย์อริยะนะครับคันนี้นะครับ ก่อนเก็บงานนะครับมาใหม่1คัน สีเดิมๆเลยนะครับ รถหมื่นชั่วโมงนะครับ เจ้าของนี่ เข้าศูนย์ตลอดนะครับเนี่ยเอามาจากศูนย์เลยนะครับคันนี้นะครับศูนย์อริยะอยู่บางนานะครับ อยู่บางนานะครับ ตัวนี้ก่อนเก็บงานนะครับ เดี๋ยวลูกก็เลอร์ ที่แตกเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็โซ่มันน่าจะตึงไป สีสันเดิมๆนะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวสักกีทำให้นะครับ เก็บงานล้างทำความสะอาดนะครับ เฟรมสวยๆเลยนะครับ รถหมื่นชั่วโมงนะครับเพิ่งมาใหม่นะครับเอามาจากศูนย์เลยนะครับเจ้าของน่าจะเอาไป turn เอา เจ้าของน่าจะเอาไป turn เอาคันใหญ่หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ ช่วงล่างดีนะครับเอวแน่นนะครับ ได้มาจากศูนย์เจ้าของบอก คันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับเช็คศูนย์ตลอดนะครับใครได้ไปนี่ไม่ผิดหวังนะครับ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะออก XM นะครับมันเป็นแผงข้างแบบเจาะรูนะ เจาะรูนะครับน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะออก XM นะครับ มาลองระบบได้นะครับมาลองระบบได้ระบบดี นะครับ เฟรม เดี๋ยวมาดูช่วงล่างก่อน ช่วงล่างก็ เฟรมถือว่า ไม่ก่อนเนาะไม่ผุเนาะ เพราะว่าตามนี่มันแหละ เนี่ย ใช่
สี่เดือนทั้งคันเลย
ใช่สีเดิมๆเลยนะครับโซ่ก็ยังพอได้นะครับเนี่ยโซ่ยังลิงยังพอได้นะครับบูทไม่มีแตก บูทไม่มีแตกนะครับ นี่ sprocket นะครับ สีสันเดิมๆนะครับ นี่ครับมันเป็นตัวนี้เจาะรูถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบ ตัวสุดท้ายของ Super X นะครับก่อนที่จะออก XM นะครับ มันเป็นแผงข้างเดิมๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม เดิมๆเลยนะเนี่ยแบตนี่ ร้อย เดิมๆแห้งๆนะครับ สีสันเนื้อตัวประมาณนี้เลยครับใครหารถเดิมไว้ใช้งานนะครับ มาดูเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับเป็น Super X นะครับเข้าใหม่นะครับ1,250,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ดาว 250,000 บาท นะครับ จัดไฟแนนซ์1 ล้านนะครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งปั๊มนะ อันนี้คือสภาพยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับไม่ได้ล้างเนี่ย มีแต่คราบดินนะครับเนี่ยไม่มีเยิ้มนะ นี่ครับ ไม่มีเยิ้มนะ แห้งๆนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บงานให้นะครับก็คือล้างนะครับทำความสะอาดแล้วก็ ดูรอยรั่วรอยซึมนะครับ ใครหาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังคันนี้แน่นๆเลย เนี่ยปั๊ม บอกเลยครับคันนี้เข้าศูนย์ตลอดเช็คศูนย์ตลอดนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับช่วงล่างก็ประมาณนี้นะครับโซ่ยังถือว่าได้อยู่ไม่ถือว่า โซ่ลิงยังพอได้นะครับ บูทก็ไม่แตกนะครับ เนี่ย ไม่มีปูนะเนี่ยเดี๋ยวเราปัดออกเนี่ย ปัดออกทำความสะอาดนะครับแล้วก็ ปัดออกนะครับแล้วก็พ่นสีดำพ่นไปสวยงามนะครับ นี่ ครับ กระจกข้างยังติดอยู่เลยนี่ ครับเดิมๆเลยนะครับสีสัน เนื้อตัวสวยงามเดี๋ยวพามาดู เกลียวสวิงนะเนี่ย เกลียวสวิงก็ไม่เยิ้มนะครับเนี่ยไม่มี สายเส้นไหนเยิ้มนะเนี่ย เขาไม่ค่อยได้ล้างนะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดสวยปั๊ม แอร์แห้งเลย แอร์แห้งกิ๊กนะครับ เนื้อตัวสวยงามนะครับเนี่ย บูมอาร์มเดิมๆไม่มีร้าวแตกนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดในสวยเชื่อนะครับเนี่ยทำความสะอาดในสวยกว่านี้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ เสียงเครื่องนิ่มๆเลย เสียงนิ่มนะ ไม่ไอ ยังไม่ซูนะครับ ใครเอาไปไม่ผิดหวังนะครับคันนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของ ดูแลรถดีนะครับเช็คศูนย์ตลอดนะครับ รถหมื่นชั่วโมงนะครับหมื่นชั่วโมง นะครับ ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะครับไม่แพง นะครับ หมื่นชั่วโมงนี้ไม่ถือว่าไม่แพงนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลย นี่ครับ ถ้าซีลกระบอกตัวไหนรั่วซึมเดี๋ยวเราก็เก็บให้แต่ก็ไม่รั่วซึมนะ เจ้าของ เช็คดีมาก นู่นเข้าใหม่เหมือนกันนู่น เข้าไป อันนู้นก็มาจากอริยะเหมือนกันนะ75 75บ้าพลัง นู่น75 75บ้าพลัง เอามาจากอริยะ เดี๋ยวพามาดูนี่ หมื่นชั่วโมงแต่ชั่วโมงไหม นี่ครับ1378 ชั่วโมงนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ ภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ ครับภายในเดิมๆ ถือว่าเดิมนะครับเดิมมากนะครับเดิมๆเลย สภาพนี้ใครได้ไปถือว่าโอเคเลยนะครับนี่กระจกข้างยังติดอยู่เลยเนี่ยกระจกข้างยังมีอยู่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวรอทำความสะอาดนี่สวยกว่านี้นะครับนี่ ใครหาอยู่นะครับไม่ผิดหวัง เชื่อผมเลยนะครับอันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โซ่ดี เนี่ยเป็นติดมีอยู่ คำเตือน นี่ก็ตามเนี่ย เจ้าของ ใช้งานมีตัวล็อกเลยนี่ ล็อกอย่างดี ที่วางรองเท้า พอล้างไปนะกิ๊บ นี่140เนี่ยครับ มีหมดนะครับ PM 0ตลอด เอามาจากศูนย์บางนาแล้วก็75ก็มาจากศูนย์บางนาเหมือนกันนะครับ75มาใหม่นะครับตอนนี้เรามี140อยู่4คันนะครับ Super XM คันหนึ่งนู่นครับ อยู่ในโรงจอดล้างซ่อมนู่นครับ ไม่ใช่ล้างซ่อมดิรอล้างทำสีนะครับนู่นอันนั้น Super XM นะครับมาใหม่นู่น คันนู้น Super XM มาใหม่คันนี้มาใหม่เหมือนกันล่าสุดเลย ล่าสุด1,250,000 บาทราคามาคุยกันได้นะครับซื้อสดนะครับแล้วก็ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ดาว 250,000จัดไฟแนนซ์ 1,000,000นะครับใครสนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทร 062 3388 688นะครับย้ำนะครับคันนี้ใครมาก่อนได้ก่อนมาลองรถ แล้วก็ ทำเรื่องได้เลยนะครับเดี๋ยวงานเดี๋ยวเราเก็บให้นะครับอยากให้เปลี่ยนทำตรงไหนเพิ่มปุ้งกิ้งปุ้งกีสลักปุ้งกีนะครับ ตรงไหนเพิ่มก็มาคุยกันได้นะครับ นะครับ เบอร์โทรก็ 0623388688 นะครับ ย้ำนะครับ 0623388688 นะครับ รถอยู่ราชบุรีนะครับอำเภอบางแพนะครับ มาดูได้เลย คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังสีเดิมเลยนะครับ สีเดิมนะครับ ไม่งั้นก็จะขัดสีให้นะครับ ไม่ต้องทำสีหรอกสวยอยู่แล้วนะครับ ขัดสีเนี่ยก็สวยงามนะครับ สติกเกอร์เดิมๆนะครับนี่สติกเกอร์เดิมๆจากศูนย์นะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ นี่สำหรับกุ้งกี้ใครเอาก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ชิ้นกระบอกก็ไม่มีรั่วซึมนะครับสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ เรามีรถเข้ามาเรื่อยๆนะ135นะครับ135นะครับ เก่านอกใช้งานแล้วนะครับ ใช้งานแล้วพูดไทยยังไม่คล่อง นี่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ